สวัสดีครับสวัสดี
รถบรรทุกหรือรถอะไรฮะ
อันนี้ ช็อตเนี้ยได้เดี๋ยวพอมันวิ่งไปแม่งสะบัด จอย จอย ตอนนี้ใช้ได้อยู่เดี๋ยววิ่งแล้วสะบัดเอาสวยก่อนสวยก่อน
ลามาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นทริปที่ 2 ของชมรมจักรยานเนชั่นนะคะ ก็เป็นการชวนเพื่อนๆพี่ๆนักปั่นจะหน้าเก่าหน้าใหม่ขาแรง หรือว่าเพิ่งถอยรถมาซิงๆเนี่ยไปด้วยกันค่ะ เราเริ่มต้นทริปแรกของปี 2558 นะคะ ด้วยการชวนกันไปไหว้พระ 9 วัด จะพยายามให้ถึง 9 วัดนะคะ ลูก7 โมงยังไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ สภาพอากาศนะคะ ลมค่อนข้างแรงอุณหภูมิจะยังไม่ได้วัดแต่ก็เดาสักประมาณ 25 นะคะ
ไม่20
20 แล้วอ่ะเอาละอย่างน้อยๆวันนี้ก็ไม่มีแดด <laughs> แล้วก็หวังว่า ทุกๆคนนะคะที่มาร่วมทริปเนี่ยคงจะได้สนุก happy ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เอาแบบมาแล้วนะ30วัดประหลัดเปรียงค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าไปหลวงพ่อโตที่วัดบางพลีค่ะ
ออกข่าวแล้วเหรอ
นี่ เป็นห่วงไอ้พวกที่อยู่วัดประหลัดเปียงอ่ะมีพวกเราอยู่นั้นหรือไม่รู้
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไป
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเขามาจากวัดเหมือนกันแต่ที่นู่น
มีพี่หนึ่งคนอยู่เล็กไซส์บอกว่าเดี๋ยวผ่านแล้วเดี๋ยวพี่แจมแกแวะมาบอกละ
เพราะว่าเนี่ยมีคนเขาเมื่อกี้เพิ่งเจอผมที่ลานจอดเขาบอกเขาไปมาแล้วแล้วไม่มีใครเสร็จแล้วเขาก็เลยมา
ใช่พี่เป็นห่วงที่นั่นแหละ
นี่พี่จะไปนำไปก่อนไหมล่ะ
ไปก่อนสักคันไหม
พี่จะนำไปก่อนไหม จะนำไปก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวเอา
เพราะที่นี่มันมีคนที่เขายังไม่เสร็จนะเมื่อกี้อยู่ที่จอด
มุกไปวัดประหลัดเปียงหนึ่งคณะอย่างเงี้ย
ฮะ
ให้พี่ตั้มพาไปก่อน
แล้วพี่บอกพี่ตั้ม
ยายตายขายหน้าวัดรู้ใช่ไหม เขาโทรมาหวัดดีปีใหม่พี่ตอนปีใหม่
เหรอคะ
แล้วบอกขายอาหารตามสั่งแต่เขาทำส้มตำอร่อยนะ
อ๋อ เออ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 
อาหาร
ด้วย
เออ
อีสานก็ทำอร่อยแต่วันนี้หยุด
กำลังว่าอยู่ว่ามาหรือเปล่า
เฮ้ย
เมื่อวาน
กล้องตกลงตะปูมาไหมเนี่ย
มา
มาไหมพี่จะได้เอารถลง
ไม่มาไม่ถึงหรอ
ไม่ถึงอะเด็ก
เอาไง ไม่ไปชุดหนึ่งก่อนเอาไงชุดหนึ่งก่อน
ชุดหนึ่งหมาประหลัดเตียงเหรอ เฮ้ยพร้อมกันเลยดีกว่า
ผมว่าไหนๆไปรอที่โน่นอยู่ดีก็ไปพร้อมกันนั่นแหละ
เออ อะไรวะนกหวีดเราแดกไม่ใช่อ่ะ
ไหว้พระครับไหว้พระ
เฮ้ยลืมเลยติดแต่คนอื่นเว้ย
ไปครับไปพร้อมกับชุดแรกไปรอที่ประดับเตียง นะ
พวกเรา
โอเค
เราจะรอตะปูเพราะรถอยู่หลังรถ
ไป
เราขึ้นก่อนได้
เอาครับใครพร้อมแล้วจะไปรอที่ประดับเตียงนะครับ
เฮ้ยตั้ม ตั้ม มันจะมีทางออกอยู่สองทางไอ้ตรงโรงเรียนอนุบาลน่ะมองรถออกเดี๋ยวเขาจะไม่มองเราแล้วก็ตรงซอยประหลัดเปียงไอ้ตรงเล็กไซด์ออกอีกทางหนึ่งคอยมองรถจะให้ออกมาเดี๋ยวตอนที่พวกเราไป ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปชุดแรกนะครับ วัดประหลัดเปียงก่อนครับชุดแรก
นำโดยพี่อ้วนครับพี่อ้วนจะนำทีมไป
นำโดย เสืออ้วน ไอ้ก็เรียกเสือนะเว้ย
เสืออ้วน
เสือหมอกกับเสือภูเขาก็เรียกเสือนะ
ไปก่อน
มีชุดไปก่อน
เอาไปชุดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวพี่รอดูตาปู้ก่อนมันมาไม่มาเดี๋ยวต้องโทรก่อน จะได้เตรียมรถลงให้
ไปขึ้นก่อนได้นะครับ
ไปมาก่อนเลยไหว้พระไหว้เจ้าวัดประหลัดเสียง โหนี่เต็มสูตรเหมือนกันเนี่ย เต็มที่เลย สวยสวย ยัง
มาครับมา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 ครับมาครับมาครับมาครับ มาครับ
หมดแล้วหมดแล้วไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไป